ช่วงหน้าฝนอย่างอีครับท่านผู้ชมฝนที่ตกสะสมต่อเนื่องนั้นก็อาจจะเยอะเฮ้อน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมถึงภัยพิบัติที่อาจจะบาคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นหน่วยงาน
แม่นเจ้า
ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมโดยเราจะอู้กับท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์ถิตกการสวัสดีท่านปภครับ
สวัสดีเจ้า เจ้าท่านประพอเจ้าถ้าอู้ถึงภัยพิบัติในช่วงหน้าฝนที่มันเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีเนี่ยนอกจากน้ำท่วมแล้วมันมีเรื่องอะไรอย่างเกิดขึ้นแหมก็เจ้า
ครับ
น้ำท่วมนั่นก็มีน้ำหลากนะครับคือน้ำท่วมนี่มันแน่เมินนะครับสนามหลากมันไปแบบเมินแต่มันสร้างความเสียหายนะครับ อย่างนี้ก็คือประเภทดินโคลนถล่มนะครับผมเพราะว่ามันจะมีดินหยดลงดอยมาที่ดอยที่มันจริงนะครับคำเมืองว่าจริงเนาะคำไทยมันว่าทางมันชันลาดชันสูงเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้า
มันอาจจะ ลงมาได้นะครับอันอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกับ ลมแรงพายุนะครับอาจจะพัดต้นไม้กาว่ามันกิ่งไม้ป้ายต่างๆลงพื้นที่ให้เกิดความเสียหายได้ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับการสัญจรนะครับเดินทางไปมาเนี่ยนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้นะครับผม
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมันก็ผ่านตามไว้ชัดนะครับบางทีน้ำมันผ่านตามไปโวยอย่างเงี้ยนะครับเราก็
อืม
เจ้า
เดินทางระหว่างนั้นก็อันตรายอยู่เหมือนครับ
ครับเพราะจากนั้นแล้วภัยที่มันเกิดขึ้นอย่างที่ท่านบอกเนาะน้ำท่วมน้ำอ่าน้ำมันบางบางเตื้อน้ำมาโวยมันก็ตึงหมดเนี่ยเอาโดยรวมมันก็คือการสร้างความเสียหายเองนะครับดังนั้นแล้วในปีนี้ครับท่านรวมถึงการเตรียมแนวทางการรับมือตัวเขามีการเตรียมแนวทางอย่างไรพ้องแล้วครับท่าน
การเตรียมการที่จริงเราก็เตรียมเป็นปกติอยู่แล้วนะครับคือเรามีแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดนะครับกำหนดว่าเรามีภัยอย่างห้องที่เสี่ยงในพื้นที่ของจังหวัดเรานะครับแล้วก็เราจะลดความเสี่ยงได้อย่างไรถ้าเราลดมาได้เนี่ย เราจะกันไม่ให้เกิดความเสียหายได้อย่างไรพ้องหรือว่าเกิดความเสียหายน้อยที่สุดอย่างไรพ้องนะครับก็เป็นการเตรียมมือกับอัน
เจ้า
เครื่องมือเครื่องใช้นะครับเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆเตรียมระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของพื้นที่เองเนี่ยก็จะมีในส่วนของแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอกับท้องถิ่นเป็นแผนปฏิบัติการนะครับในท่านก็จะบอกว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยจะต้องแยกอย่างไรพ้อง
เจ้า
นะครับนอกเหนือจากการเตรียมคนเตรียมเครื่องมือเครื่องใช้ให้พร้อมแล้วเนี่ยก็ต้องดูในสภาพพื้นที่ความเสี่ยงต่างๆว่าเอามีอย่างเสี่ยงพอจะได้เตรียมการแก้ไขปัญหาในส่วนนั้นนะครับถ้าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ยก็จะสามารถใช้ทรัพยากรที่เราเตรียมไว้เนี่ยเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาได้นะครับ
อืม
อย่างหนึ่งคือเตรียมชุมชนนะครับผมเพราะว่าชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ความเสี่ยงเนี่ยพอรู้ว่าพื้นที่ไหนที่เราเสี่ยงพ้องเนี่ยนะครับ เพื่อนก็ต้องรู้ว่าเพื่อนมีโอกาสที่จะเกิดภัยขึ้นได้นะครับในพื้นที่ของผู้ปกครองนั้นพี่น้องชาวบ้านเองนะครับผมเคยได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับว่าควรจะแย่งใดพ้องนะครับผม
เจ้า
เรื่องกับเวลามีการแจ้งเตือนเหตุต่างๆครับก็จะมีการแจ้งเตือนเป็นระบบออกไปนะครับผมถึงในเรื่อง ในเรื่องเกี่ยวกับระบบสื่อสารปกตินะครับว่าจะมีหนังสือแจ้งมีในการข้อสั่งการไปนะครับแล้วก็ทางระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างที่มีนะครับผม
อื
ช่องทางทางไลน์ทางวิทยุต่างๆครับ
ม เจ้า
ครับก็เป็นการเตรียมความพร้อมในส่วนของอำเภอที่ที่เคยประสบปัญหามาแล้ว ทีนี้ท่านปภครับถ้าย้อนไปสองปีที่ผ่านมามันจะมีบางอำเภอที่บ่เคยน้ำท่วมเองนะครับอย่างเช่นอำเภอหางดงที่ที่ผ่าน
เจ้า
ครับ
มาก่อนหน้านี้บ่เคยน้ำท่วมพอมันบ้านทีที่เต็มทิศทางน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็ทำให้ประชาชนในบางอำเภออย่างเช่นอำเภอหางดงเนี่ยเปิ้นเกิดประสบปัญหาน้ำท่วมตอนนี้เรามีการสำรวจข้อมูลเพื่อจะเตรียมรับมือสำหรับในบางอำเภอที่บ่เคยน้ำท่วมก็ครับท่าน
ครับ พอมีครับจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องการจัดการภัยเนี่ยนะครับเรา เราคิดถึงสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเนาะเพราะว่าเรา เราบอกว่ามันเราเกียร์ไม่ได้อีมันจะมาเมื่อใดนะครับเพราะเราคิดถึงว่ามันจะเกิดความรุนแรงนัก ที่สุดนะครับแล้วก็เราจะจัดการในห้องนะครับในส่วนของหางดงเราคงหันปีกรที่น้ำมันหลากผ่านนักนะครับ อ่าตอนนี้มันหางดงมันอยู่ในเขตพื้นที่ของลุ่มแม่น้ำแต่จ้างนะครับจากดอยสุเทพทางพุทธลงมานะครับมันก็จะมีคลองชลประทานทางแม่แตงกั้นอยู่ส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือมีการทำในส่วนของแผนที่เขาฮ้องว่าวันแมปนะครับเป็นแผนที่เรื่องกับน้ำท่วมนะครับผม ดูว่าถ้าสถานการณ์น้ำมาเนี่ยจะต้องจัดการใดป้องบูรณาการรวมงานกับหน่วยงานผู้หน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีการเตรียมเครื่องสูบน้ำนะครับเตรียมเจ้าหน้าที่ประจำการไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าเผื่อได้รับการแจ้งเตือนนะครับน้ำมานักเนี่ยเราก็จะ active ก็คือจะสูบเร่งระบายน้ำนะครับแล้วก็มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม
อย่างอย่างอย่างว่าอีครับคือน้ำเนี่ยมันจะมาเป็นสายเนาะครับจากทางเหนือลงมาแถวทางลุ่มเนี่ยนะครับถ้าทางออกเนี่ยเขาจะมีทางเขื่อนแม่งัดกับแม่กวงกั้นอยู่นะครับ
เจ้า
ทางเหนือเนี่ยเอาอันมันมีเขื่อนกั้นแล้วนะครับมันจะมีก้าวฝ่ายบางส่วนแล้วก็อัน น้ำแม่แตงมาเนี่ยจะเป็นตัววัดระดับน้ำที่มุสูงนะครับผม ถ้าระดับน้ำแม่แตงสูงที่พีไอ้การอัน ที่ไอ้ เขตพื้นที่ของเชียงดาวนะครับ ถ้าสูงประมาณสี่เมตรก็คือระดับปกติน้ำน้ำปิงลงมานะครับแต่ถ้ามันเกินกว่านั้นเนี่ยมันจะลงมาที่มาจะมีตัววัดเห็นตัวที่ไอ้งานตามระดับนะครับตัววัดน้ำหลักจะอยู่ที่
เจ้า
หัวดาวรัดนะครับผมน้ำก็จะสูงเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะแก้ปัญหาตามนั้นแต่ก่อนที่น้ำจะมาก่อนทางชลประทานเปิ้ลก็จะบายน้ำลงคลองแล้วก็ ผลักดันน้ำลงไปทางลุ่มก่อนนะครับ
อื
พออู้ถึงหางดงเนี่ยมันจะได้น้ำจากทางตกมานะครับจากทางอันดอยสุเทพจากดอยทางข้างลงมาเนาะ
ม
ลงมาทางลุ่มนะครับผม เพราะฉะนั้นโอกาสที่น้ำท่วมมันก็จะมาตรงนี้เห็นเส้นหนึ่งแต่ว่าเราก็มีการเรื่องเกี่ยวกับอันคลองกั้นอยู่ก็มีการขุดลอกคลองนะครับมีการดูแลในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งกีดขวางทางน้ำต่างๆนะครับ
เจ้า
แล้วก็เตรียมว่าถ้าเผื่อมันมาน้ำมันมานักแต่เอามาอยู่นะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับไอ้การเครื่องสูบน้ำเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหากำหนึ่งครับผม
โอ
ค้รับเพราะว่า
อันนี้ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อม
แม่นครับเพราะท่านท่านผอครับเพราะว่าหลายตี้เนี่ยครับน้องทิพย์ท่านผอครับมันจะเกิดเหตุการณ์บ้านถี่ตี้เต็มเนาะทางน้ำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับทีนี้เราถ้า
เนาะ เจ้า
ครับ
ทบทวนเป็นเป็นแผนหนึ่งนอกจากทางแผนหน่วยงานมีการเตรียมความพร้อมแล้วทีนี้พี่น้องประชาชนก็ต้องมีแผนแผนเตรียมความพร้อมนั่นก็คือ
แม่นเจ้า
ความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับท่านผอครับถ้าสมมุติว่าเป็นในเวียงนะครับถ้าเกิดกรณีน้ำท่วมเนี่ยเราจะต้องไปดูที่ พี หกสิบเจ็ด ก็คือที่บ้านแม่แต่หรือว่าในพื้นที่อำเภอเจียงดาวถ้าอำเภอเจียงดาวน้ำระดับสูงขึ้นแล้วมวลน้ำที่จากเจียงดาวจะเข้ามาสู่เวียงที่จุดขวนวรัตน์เนี่ยครับท่านผอจะต้องต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ครับ อ่าประมาณหกชั่วโมงครับผม
หก
ครับ
ครับ
ชั่วโมง อันนี้คือเขา
ประมาณเจ็ดถึงหกชั่วโมงนะครับผม
เขาจะได้กะเวลา
คือขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับระดับน้ำระดับน้ำสูงมากใดนะครับผม
แม่นครับ ครับ
มันจะใช้เวลาประมาณเท่ากับจะมีเวลาในการเตรียมอยู่นะครับแล้วน้ำมันก็จะท่วมออกมาเป็นโซนโซนเป็นพื้นที่ไปนะครับครับ
อืม
ครับถ้าสมมติว่าตังแม่แตงตังเจียงดาวฝนตกหนักแล้วก็น้ำเริ่มท่วมพี่น้องในเวียงเนี่ยต้องเตรียมตัวแล้วนะครับท่าน
ครับแม่นครับก็คือว่าก็คืออ่าพอพอระดับน้ำที่ทางอ่าอันตั้งแต่ทางเชียงดาวสูงขึ้นมาครับสมมติว่าระดับน้ำสูงสักห้าเมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ปกติมันสี่เมตรพอห้าเมตรปั๊บเนี่ยน้ำมันก่ออัน จะไหลมาทางลุ่มนะครับจะใช้เวลา
อืม
อืม
ประมาณสักเจ็ดชั่วโมงนะครับถึงทางลุ่มน้ำที่ขวนวัดจะประมาณสักสี่เมตรกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าน้ำจะเริ่มท่วมแล้วนะครับก็เลย
เจ้า
อืม
สามจุดเจ็ด เมตรเนี่ยน้ำจะท่วมแล้วนะครับผมเขาก็จะมีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนไปนะครับผมแล้วก็จะมีการ active ในส่วนของเครื่องมือระบายน้ำต่างๆนะครับผม อย่างเช่นถ้าระดับน้ำที่ขวนรัฐท่วมเกิน สามจุดเจ็ด เมตรเนี่ยนะครับน้ำก็จะเริ่มท่วมที่เขตพื้นที่ของเมืองนะครับพื้นที่ของบ้านป่าเป้านอกนะครับอ่า สองรอดอันขัวป่าแดดนะครับ ครับคือเอาขึ้นง่ายๆกันถนนมหิดลนะครับใกล้ๆกับภาคห้านะครับ
ครับ อ่าครับ
อ
ครับ
แต่แถวมะขวาประมาณนั้นนะครับ
ืม
ถ้าระดับน้ำมันขึ้นมาถึง
เจ้า
สามจุดแปด เมตรนะครับผม
อืม
มันก็จะท่วมแถวโรงเรียนมงคลปฐมนะครับการไฟฟ้าบ้านเด่นหมู่บ้านจินดานิเวศประมาณนี้นะครับผม
ครับ
นะครับ
ถ้าเกิดกรณีน้ำ
เพราะฉะนั้น
สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับท่าน สามจุดเจ็ดเมตร
สามจุดเจ็ด เมตรครับ
สามจุดเจ็ด
ครับสามจุดเจ็ด
ครับอ่า
เมตรอ่
เมตรครับ
สามจุดเจ็ดเมตรขึ้นไปเนี่ยน้ำจะท่วมในเวียงละนะครับ
า เจ้า
แต่ว่าก่อนที่มวลน้ำมวลนี้จะจะเข้ามาถึงในเวียงนะครับท่านทางปภเองก็ได้ร่วมกับชลประทานนั่นก็ครับว่าจะต้องฮื้อแบ่งน้ำไปตามสาขาก่อนที่จะเข้ามาในเวียงนะครับ
ครับผม แม่นแม่นครับแม่นครับคือถ้าน้ำมาเนี่ยชลประทานเพิ่นมันเป็นระบบอยู่แล้วครับที่ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นนะครับเพิ่นจะเอา
อืม ครับ
อืม
น้ำลงในส่วนของคลองระบายน้ำต่างๆนะครับผม
อืม
ถ้าน้ำอย่างที่มาปั๊บเนี่ยก่อนที่มันจะไปถึงที่อันระดับที่อันสูงนั่นก็เพิ่นก็จะระบายน้ำลงคลองแม่แตงนะครับชลประทานแม่แตงลงมาตรงลุ่มนะครับผมเพื่อตัดกระแสน้ำเพื่อเข้ามานักได้นักนะครับผม
เจ้า
แล้วก็ค่อยระบายลงไปตรงลุ่มไปนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้ามันมานักแต่ๆเนี่ยก็จะระดมหลายหน่วยงานครับหลายที่เฉพาะปภครับมีในส่วนของเครื่องสูบน้ำของทางชลประทานของทางเทศบาลนะครับของทางเทศบาลที่ถึงจังเผือกเทศบาลเชียงใหม่นะครับมีทางศูนย์ปภเกสิบนะครับหลายหน่วยงานครับ
อืม
เจ้า
ผมเอาร่วมกันเอาฮ้องว่าวันแมปนะครับผมคือร่วมกันทุกหน่วย
หลายหน่วยงาน
อืม
งานนะครับ ล่าสุดนี้เราก็เมื่อก้ามีการปรับปรุงแผนแผน วันแมปนี้ไปนะครับผม ภายในในแผนจะระบุตัวคนไว้เลยนะครับว่าใครรับผิดชอบติดต่ออยู่ในห้องแล้วก็มีเครื่อง
โอ้
สูบน้ำที่ไหนวางไว้ที่ไหนถ้าเป็นระดับโซนไหนห้องเนี่ยนะครับครับ
โอ้ระบุไปเลยนะเจ้าว่าอันนี้เป็นความรับผิดชอบของไผไผดูแลเครื่องสูบน้ำเครื่องนี้อย่างจี้นะเจ้า
แม่แม่ครับเดี๋ยวผมจะคือพอหมูหันก่อนนะ
อ๋ออันนี้จะเป็นเป็นแผนเลยนะครับ
แผนวันแมปเนาะ
ท่านผพเยิงเยิงมาที่กล้องกันได้ครับท่านอ๋อจะจะเป็นแผนลักษณะนี้เลยนะครับท่านผพครับอันนี้จะเป็นแผนบูรณาการการทำงานว่าหน่วยงานไหนใครรับผิด
ครับครับ ครับ
อื
ชอบคือเอาง่ายๆก็คือตัวคนที่รับผิดชอบเลยแบบว่าเกิดเหตุการณ์มาเซาะหาภัยปะปะเนี่ยนะครับท่าน
ม
แม่นครับแม่นแม่นแม่นเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับคือเอ่อ
ระบุไปเลย
อันนี้คือเป็นแผนปฏิบัติการในย่อยนะครับเพราะถ้าเราเตรียมตัวเนี่ยมันก็จะบัตตันนะครับถ้าเช็คหาหน่วยงานปกติมันก็จะจ้าว่านั่นก็คือว่า
อืม
อืม
ระบุเลยครับว่าใครเป็นคนรับผิดชอบติดต่อได้อย่างไรพ้องนะครับและเครื่อง
เจ้า
อ๋อ
มือที่เอามามีอย่างพวกนะครับ
โอ้โห
อ๋
อย่างเช่น
ดีขนาดเลย
อ
ของประธานเขตหนึ่งก็จะมีในส่วนของเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่สามสิบสองเครื่องนะครับผม
อ่า
แล้วก็เครื่องสูบระยะไกลแห่งหนึ่งเครื่องนะครับของเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะมีเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ห้าถาวรสองนะครับผม
อื
อื
ม
ของปภเชียงใหม่เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ตัวนะซึ่งหมดประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเครื่องอันนี้เฉพาะวันแมปที่อย่างพื้นที่ของเขตเมืองลุ่มนะครับทางทางเขต
ม
เจ้า
อำเภอเมืองเนี่ยนะครับ
อืมโอ้จัดดีเลยครับท่านผพเพราะว่าเวลาเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆมาซ้ำเติมมันเอาบัตตันเองนะครับท่านจะเสาะหากันแฮมอันอย่างก็จะทำให้สถานการณ์เนี่ยบัตตันที่จะแก้ไขพอ
ระดับน้ำ
อืม
อย่างอี้แล้วพอมีการทำรถแมปวันแมปอย่างอี้ออกมาก็จะทำให้การแก้ไขพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีเพราะว่าซ้ำเติมน้ำมาโวยเองนะครับนอกเหนือจากการติดตั้งเครื่องสูบน้ำมีตะกี้ท่านบอกว่าถาวรนี่จะมีประมาณสองจุดครับท่าน
ครับ ครับ อ่าครับผมมีอยู่หลายจุดครับผม
อืม
ตึงมดเนี่ยมันจะมีอยู่ตึงมดของพื้นที่ของอ่าพื้นที่ของอ่า ของเสาสองจุดที่มี
ครับ
มีในส่วนของแม่นะครับผมเป็นเรื่องของถามเครื่อง
ครับ
อืม
สูบน้ำถาวรมีของเทศบาลนครเชียงใหม่เสาสองนะครับของ
ครับ
เจ้า
แม่แตงแห่งหกครับผมครับ
โอ้ครับท่านผพครับนอก
นี่คือถ้า ครับผม
ครับ
ถ้ามันนักแต่แต่น้ำท่วมเหมือนเหมือนหลายปีก่อนนะครับเราก็จะระดมเครื่องสูบน้ำระยะไกลจากศูนย์เขตปภเขตสิบมาได้เห็นตัวครับผม
อืม
อ๋อ
ครับ
ก็คือเอามาสมทบกันและสถานการณ์ภาพรวมปีนี้เป็นใจของเจ้าท่านปภเจ้า
เอ่ออู้ถึงน้ำท่วมปีนี้แบบไม่ห่วงก็ใดนะครับเพราะว่าปีนี้มันฝนเฮาพายุแบบได้เข้าพื้นที่เฮานะครับตอนนี้ก็ท่าอยู่นะ
เจ้า อืม
อืม
ครับผม
อืมถ้าอยู่อะครับ
เพราะว่า น้ำเนี่ย นะแม่นๆครับเพราะมันตอนแรกเราคาดหมายว่าชาวอุตุเพิ่นก็คาดหมายว่าน้ำพายุจะเข้านะครับผม
ครับ
เจ้า
ช่วงทีนี้ตอนนี้พายุมันขึ้นไปทางเหนือนะครับมันไม่ได้เข้าบ้านเฮามันก็ประเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นฝนที่เฮาตกนี่จะเป็นร่องฝนนะครับเหมือนเป็นฤดูมรสุมนะครับเป็นปกติ
อืม
เจ้า
เป็นฝนปกตินะครับ
อ่า
ประเดี๋ยวนี้น้ำในเขื่อนที่มันกั้นเฮาอยู่เขื่อนแม่กวงมีสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในควรเอ่อควรเขื่อนแม่งัดนะครับผมสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เขื่อนแม่กวงก็แค่สิบเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับยังห้ามน้ำได้นักอยู่นะครับ
อืม
เพราะนั้นคือถ้าอู้ถึงระดับน้ำท่วมคงไม่ต้องห่วงก็ใดนะครับ
เจ้า
แต่แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมาเกิดเหตุนะครับ น้ำท่วมเนี่ย มันอาจจะเป็นเกิดโอกาสเกิดได้ยากนะครับยกเว้นน้ำฝนจะตกเฉพาะที่เมืองนะครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิด ฝนตกน้ำหลากไหลดินโคลนถล่มเนี่ยที่เปิดไหลมาดอยดินดอยโยดเนี่ยนะครับ มันก็ยังมีอยู่นะครับจากนี้ว่าเมืองนี่ก็เกิดขึ้นที่ฝางกับที่แม่อายนะครับ
เจ้า
ความเสียหายอาจจะไม่นักเท่าใดนะครับผมเพียงแต่ว่าอ่าอันนั้นคือน้ำมันมาโวยไปโวยนะครับผม
อ๋อ เจ้าน้ำป่า
อืม
เพราะนั้นโอกาสก็จะเกิดขึ้นมาได้เพราะนั้นก็ต้องระวังอยู่ครับพวกนี้ยังอยู่ช่วงหน้าฝนอยู่ครับเราบอกว่า
มาเร็วไปเร็ว เจ้า
ฝนโดยภาพรวมมันอาจจะน้อยแต่มันตกซ้ำที่เมินเนี่ยดินมันทับน้ำไว้นักมันอาจจะโยนลงมาได้นะครับครับ
อืม
ครับ ท่าน
อันนั้นเป็นเรื่องการ
ครับ
เตรียมความพร้อมในการป้องกันที่นี่ในบางพื้นที่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุมาแล้ว
อ่า ครับ
เนาะบอกว่าจะเป็นดินโยดดินโตดอย่างนี้แหละเจ้าน้ำปลาไหลหลากดินโคลนถล่มอย่างต่างๆน้ำท่วมต่างๆหน่วยงานของเราเองเจ้าปภเชียงใหม่เองเรามีบทบาทหน้าที่ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไปฟื้นฟูให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะได้ผ่องเจ้า
ผมบอกอี้ก่อนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการจัดการสาธารณภัยเนี่ยมีความรับผิดชอบของแต่ละเขตพื้นที่นะครับเป็นแต่ละระดับนะครับผม
ครับ
น้องว่าผู้อำนวยการ ป้องกันความปลอดภัยแต่ละพื้นที่นะครับเพราะนั้นโดยที่ใกล้ที่สุดก็คือท้องถิ่นนะครับเป็นผู้บริหารสูงสุดของท้องถิ่นเพราะเป็นที่ใกล้พี่น้องประชาชนมากที่สุดจะเป็นหน่วยแรกที่เข้าไปจัดการแก้ไขปัญหานะครับผม
เจ้า
แล้วก็ ถัดมาเป็นอำเภอและก็จังหวัดนะครับถ้าเผื่อเวลามีสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้เนี่ยเพิ่นเกินกว่าเกินกว่าเราสามารถเพิ่นก็จะแจ้งเข้ามานะครับ ในส่วนของปภเองนะอยู่ในฐานะของจังหวัดเนี่ยคือเขาก็เฝ้าติดตามเวลามีเกิดเหตุเขาก็จะมีการแจ้งมาครับทีนี้ถ้ามีความเสียหายขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งเขาเจ้าที่เขาเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับผม เข้าไปสนับสนุนในเขตของท้องถิ่นต่างๆเขามีปภสาขาทั้งหมดถึงสี่ที่นะครับผมอยู่ที่เขตพื้นที่ของอ่าที่อันฝางที่เจียงดาวนะครับที่ฮอดแล้วก็อัน ที่เสมิงนะครับผม
ครับ
แล้วถ้าเผื่อว่ากำลังในพื้นที่บปนะครับก็จะสนับสนุนจากพื้นที่ข้างเคียงหรือจากส่วนกลางเข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่า งบประมาณในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือของพี่น้องประชาชนของท้องถิ่นของพื้นที่บพเนี่ยครับก็จะสามารถเงินใช้เงินทดลองราชการที่วงเงินของสำนักงานปภมีอยู่เนี่ยนะครับผม ก็เพื่อความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ครับ
อื
ก็จะหันว่าบางที
ครับ
ม
มีเหตุขึ้นมาปั๊บเราก็จัดถุงยังชีพจัดเนี่ยเข้าไปนะครับ
เจ้า
แล้วก็ถ้าต้องระดมกำลังกันนักเราก็จะมีเจ้าที่เขาเข้าไปให้ความช่วยเหลือครับ
ครับ
แต่สำคัญเลยก็คือว่า ง่ายใดจะคือเราสามารถแก้ปัญหาได้ไวที่สุดเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้เหตุที่สุดเนี่ยนะครับไปต้องเป็นคนที่อัน
อืม
เข้าไปก่อนนะเจ้า
สามารถช่วยเหลือตัวเขาได้ไวที่สุดนะครับพี่น้องประชาชนต้องรู้เหตุนะครับผม
อ่า
แล้วก็เตรียมพร้อมแล้วก็พื้นที่นะครับก็ต้องรู้ว่าจะติดต่อไปได้ป้องนะ
ครับ
อื
ครับผม
ม
เพราะฉะนั้นในส่วนของปภเองก็สามารถได้ติดต่อได้ที่หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับมีเจ้าที่อยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ หมายเลขที่เราปรากฏขึ้นหน้าจอให้กับท่านผู้ชมขณะนี้นะครับถ้าเกิดว่าเกิดภัย
เจ้า แม่นเจ้า
ครับ
ต่างๆท่านผผครับแผนที่เราได้มีการเตรียมไว้แล้วทั้งหน่วยงานทั้งคนรับผิดชอบต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านผผบอกว่าหน่วยงานที่จะเข้าไปถึงพี่น้องประชาชนโวยที่สุดก็คืออบตเทศบาลป้าหลวงกำนันในพื้นที่นอกจากเรื่องของการเตรียมความพร้อมคนแล้วครับท่านแถมอย่างหนึ่งที่เราเป็นห่วงก็คือเครื่องไม้เครื่องมือซ้ำเติมมันบ่ได้ใจมันลุไปอันนั้นมีตั้งใดอันนี้หายเราเน้นย้ำก่อนครับว่าต้องมีการกำชับเรื่องของเครื่องมือต้องพร้อมใจตลอดเวลาครับ
แม่นครับ อ่าแม่นครับอย่างที่ผมบอกมันเปลี่ยนไปตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตพื้นที่นะครับ
ครับ
ในแผนจะระบุเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัตินะครับแล้วก็เครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นเพราะฉะนั้นืเรานอกจากเรามีเครื่องมือเราต้องฝึกคนในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการแก้ปัญหาไปตัวเองนะครับผม
อ ม
ครับ
เพราะว่าคนก็ต้องใช้เครื่องมือจ้างและถ้าเผื่อว่าเครื่องไม้เครื่องมือมีปัญหาเนี่ยจะสามารถสนับสนุนได้จากที่ไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ข้างเคียงหรือจากจังหวัดนะครับที่ใหญ่ไป
อืม
นะครับล่าสุดเราก็มีการประชุมในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงแผนไปนะครับผมตอนนี้แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติฉบับใหม่นะครับก็ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการระดับชาติไปแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่ระหว่างการผู้ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับสาระคงเพียงนั้นใดนะครับตอนนี้เราก็เลยมีการทำในส่วนของแผนคู่ขนานไปตัวเองนะครับ
เจ้า อืม เจ้า
ยิ่งอยากให้บอกว่าแล้วคือก่อนที่จะเข้าหน้าฝนเนี่ยนะครับตอนนี้มีการ แจ้งให้ปรับแผนปฏิบัติการนะครับแล้วก็ จัดระบบบริการไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องกับการขุดลอกคลองดูแลเรื่องการเตรียมเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆครับแต่ระหว่างนี้อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ว่าเราต้องเตรียมในการแก้ปัญหาไว้ตัวเองครับ
เจ้า อื
ครับนั่นก็เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของการทำแผนออกมาอย่างต่างๆแล้วเฮาซ้อมหรือยังครับท่านผผครับ
ม
ซ้อมไปแล้วครับ
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับในการซ้อมแผนครับท่าน
อ่าซ้อม สองทีนี้ครับผม ครับคือคือยี่ฮะผู้เตื้อเขาจะหันการซ้อมโดยวิธีการนั้นโดยวิธีการระดมคนนะครับเวลาเกิดเหตุเข้ามาจัดการแก้ปัญหามีคนแต่นี่สองปีวันนี้เรามีโควิดเนาะ
ครับ
ปีนี้ก็ดักอยู่นะครับแต่ว่าการเตรียมสาธารณภัยนะครับต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเราสามารถถ้าได้คือมันยั้งไปก่อนเพราะเกิดภัยซ้ำซ้อนขึ้นมาตอนนี้เนี่ย เราจะได้จัดการแก้ปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นล่าสุดแผนที่เราซ้อมตามอำเภอต่างๆก็คือว่า
เจ้า
อำเภอท้องถิ่นก็จะเป็นการ ฝึกซ้อมบนโต๊ะพูดง่ายๆสมมุติสถานการณ์แล้วก็ดูการโต้ตอบการเตรียมการนะครับผมทางระบบซูมนะครับผมเพราะนั้นก็จะมีการสมมติการว่าถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาท่วมสะพานท่วมขัวนะครับถนนเสียหายอีกเขาจะจัดการแก้ปัญหาในห้องทางพื้นที่จะตอบวิธีการแก้ปัญหาเขาต้องเสนอวิธีการมาตามแผนนะครับแล้วก็
อืม
เขาก็มีการโต้ตอบกัน
อื
ก็เป็นการกระตุ้นเตือนให้รู้ว่า
ม
จะต้องแยกในห้องเวลาเกิดเหตุขึ้นมานะครับผมแล้ววิธีการที่เขาทำมานั้นถูกต้องก่อหรือว่ามีข้อผิดพลาดอย่างพ้องเราก็ได้มาโทรกันแก้ปัญหานะครับอันนี้เป็นการซ้อมของปีนี้นะครับครับ
เจ้า
แต่ถ้าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติปกติแล้วเราคงมีการระดมคนในพื้นที่จริงต่อไปครับ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นแหมเรื่องหนึ่งตีไหมเพราะว่าเป็นการซ่อมแผนผ่านระบบซูมเฮาปะอุปสรรคปัญหาอย่างระหว่างการซ่อมแผนผ่านระบบซูมของเฮาของก็เจ้าทันปภเจ้า
ปัญหาที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับระบบสื่อสารนะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบสื่อสารบางทีมันบัดเสถียรนะครับ
อ๋อ
มันมันมันเกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับถ้าสัญญาณทับได้พ้องบ่ได้พ้องนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิธีการปฏิบัติในแนวความเข้าใจของ
อ๋อ เจ้า
เจ้าที่บางที่นะครับอาจจะมีความคลาดเคลื่อนพ้องก็มีการปรับไปนะครับส่วนเรื่องระบบสื่อสารเราก็ต้องใช้ระบบสำรองนะครับผมต้องนอกเหนือจากระบบซูมซึ่งมันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับผมเราก็จะใช้ในส่วนของวิทยุนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆนึงนะครับผม
อืม
เพราะว่าถ้าเวลาเกิดสาธารณภัยขึ้นมาแต่เราดูเหมือนกับว่าเราติดต่อกันได้ง่ายนะครับใช้ไอ้ไลน์ใช้เน็ตติดต่อกันนี้ถ้าเวลาเกิดสาธารณภัยรุนแรงขึ้นมาปั๊บเนี่ยต่างคนต่างใจมันเหมือนหนทางนะครับรถนักมันก็ไปยากนะครับ
เจ้า
นี่ก็เหมือนกันโทรศัพท์ถ้ากลุ่มเดียวใจกลุ่มเดียวกันนักเนี่ยมันเกิดการติดขัดเช่นเดียวกัน
อ่า
นะครับสัญญาณจะมีปัญหาเหมือนกันบางที่บนดอยที่ไกลเนี่ยสัญญาณมันก็บอกพิธีบอกให้ชัดนะครับเราก็จะใช้การติดต่อทางวิทยุแทน
แม่นเจ้า
นะครับอันนั้นก็เป็นระบบหนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการแก้ปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ การสื่อสารนะครับเวลามีปัญหาครับผม
เจ้าเปิ้นถึงบอกว่าเวลาเกิดภัยพิบัติต่างๆการสื่อสารนี่ถือเป็นสิ่งสำคัญเลยอันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานปภแล้วและยังพี่น้องประชาชนแล้วเจ้าเขาสามารถช่วยปภได้ก็เจ้า
ครับก็พี่น้องพี่น้องประชาชนคือยี่ครับคือ การจัดการสาธารณภัยเนี่ยครับคือว่าเราสำคัญที่สุดคือบัดนี้ที่เราอยู่ในความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนห้อง
อืม
ถ้าเราอยู่บนพื้นที่บนดอยที่มันมีลาดชันดอยมันจิกมัน สูงนี่นะครับผมเราก็ต้องรู้ว่าพื้นที่นี้มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังในเรื่องเกี่ยวกับดูแลติดตามข่าวสารตลอดนะครับการประกาศของทางราชการตลอดเนี่ยนะครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวในห้องถ้าหน้าน้ำมาก็เตรียมข้าวเตรียมของไว้ยกของจากที่ลุ่มทางลุ่มขึ้นสู่ที่สูงนะครับเตรียมของสำคัญไว้สามารถขนย้ายได้ตลอดเวลานะครับเพราะว่าจากเอกสารทางราชการสำคัญนะครับเวลามีเหตุมีต่างๆนะครับจะสามารถอพยพได้นะครับอีกอย่างหนึงคือพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเหตุได้ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่ายิ่งแจ้งเหตุได้ไวเท่าใดนะครับเราก็จะสามารถจัดการแก้ปัญหาได้นักขึ้นอันนะครับผม
เจ้า อืม
ครับ
นะครับก็สามารถติดต่อกับทางปภได้นะครับ
แล้ว ครับ
หมายเลขทาง ทางไอ้โทรศัพท์ปกติหรือว่าหมายเลขด่วนนะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ที่ว่านะครับ
เจ้า
ครับเอาปรากฏ
และเราก็ยังมี
หมายเลข
ทาง นะครับครับ แอดไลน์หนึ่งเจ็ดแปดสี่
ครับ
ดี ดี พี เอ็ม นะครับ
ครับสามารถจะแจ้งเหตุได้แล้วก็พอกอย่างที่ท่านผ
อ่าหลายช่องทาง
แม่น
อบอกนะครับว่าสำรวจบ้านเฮาว่าเคยเป็นตางน้ำผ่านเคยมีปัญหาแล้วก็ควรจะต้องการเตรียมความพร้อมตัวแล้วท้ายสุดติดตามจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ภัยที่เกิดภัยพิบัติขึ้นมาแล้วเราต้องบอกซ้ำเติมเหตุการณ์โดยการแชร์ข่าวที่เป็นความจริงอาจจะสร้างความ
แม่นเจ้า แม่นเจ้า
ตื่นตระหนกตัวนะครับท่านผอครับครับนี่ก็เป็นการ
แม่น ครับเดี๋ยวครับ
ครับเป็นการเตรียมความพร้อมช่วงของภัยพิบัติของจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ฟังเจอี้แล้วมั่นใจนะครับถ้าเกิดเหตุภัยเราสามารถจะช่วยพี่น้องประชาชนได้โวยเลยนะครับวันนี้ต้อง
เจ้า
ยินดีจัดนักครับท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีณัฐพงษ์ทิวิกรานยินดีท่านผอครับ
ขอบพระคุณเจ้า
ครับสวัสดีครับครับ
ฝั่งจีเราก็มั่นใจเลยนะเจ้าเนาะที่สำคัญเฮาเองต้องสำรวจพื้นที่บ้านของตัวเก่าตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเฮามีความเสี่ยงก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษตัวเองนะเจ้า
แม่นครับตอนนี้ต้องต้องพอกอยแล้วก็สำรวจว่าบ้านเฮาเกยน้ำท่วมกันหรือว่าใกล้แหล่งน้ำก็ย้ายเข้าย้ายครัวอย่างพ่อสำเตือนน้ำมันมาโวยเอาบาตันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็พอกอยหมู่เฮาตยนะครับนี่ก็เป็นตึงมัวตึงเสี่ยงให้ท่านผู้ชมติดตามกันในช่วงแรก
อืม แม่นเจ้า